สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เรือลิขิตสวรรค์เพิ่มความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วและเมื่อมันผ่านยอดเขามาแล้วเจียงอี้และหวงฝูเทาเทียนก็ได้นำยอดฝีมือขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดไปยังยอดเขาและใต้ดินทันทีตั้งค่ายกลแบบพัดและกางกระจายออกไป อีกฝ่ายอยู่ใต้ดินและพวกนั้นมีทักษะการหลบหลีกที่เก่งกาจมากถ้าจะเป็นได้ก็จะเป็นมาและห้ามสังหารคนจากตระกูลหวงฝูข้าจะรออยู่ที่นี่ส่วนคนอื่นออกโจมตีหลังจากที่พวกเขาลงไปใต้พื้นดิน3 กิโลเมตร เจียงอี้ก็นั่งขัดสมาธิและตะโกนออกมาส่วนหวงฝูเทาเทียนและผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนอีก29คนก็เผยความเย็นชาออกมาจากดวงตาขณะที่พวกเขาแผ่ออกไปด้วยความเร็วดุจสายฟ้า หากหน่วยสอดแนมยังคงตามเรือลิขิตสวรรค์มาพวกเขาก็จะอยู่ใต้การเฝ้าระวังของผู้อื่นมันไม่สำคัญว่าจะมีหน่วยสอดแนมจากเกาะจอมมารหรือไม่พวกเขาเพียงแค่ต้องขจัดคนเหล่านี้ออกไปก่อน ส่วนการไม่สังหารหน่วยสอดแนมตระกูลหวงฝูนั้นเป็นคำสั่งจากเจียงอี้เองพวกเขาเป็นคนตระกูลเดียวกับหวงฝูเทาเทียนและแม้ว่าหวงฝูเทาเทียนจะไม่พูดอะไรแต่เจียงอี้ก็ยังต้องไว้หน้าเขาบ้าง เจียงอี้ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเพราะเมื่อมีขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดมากมายที่สังหารหน่วยสอดแนมไป10 กว่าคนได้แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องลงมือ แล้วเจียงอี้ก็ยังมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการสอดแนมตำแหน่งของหน่วยสอดแนมและส่งข้อมูลให้ผู้อาวุโสของสมาคมการค้าวิหกมรกตทันทีด้วย ผู้อาวุโสจะส่งข้อความไปยังคนอื่นๆและทำให้แน่ใจว่าไม่มีหน่วยสอดแนมคนใดหลีกหนีไปได้หวงฝูเทาเทียนและคนอื่นๆเหมือนมังกรมุดดิน30ตนที่วิ่งแล่นอยู่ใต้พื้นความเร็วของพวกเขารวดเร็วราวกับสายลม พวกเขาใช้ความเร็วดุจสายฟ้าฟาดฟันหน่วยสอดแนมและทุกๆคนก็แผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อค้นหาหน่วยสอดแนมที่ซ่อนตัวอยู่เจียงอี้เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ก่อนที่จะปล่อยยานศักดิ์สิทธิ์ออกมา หลังจากที่คอยสำรวจมาได้หลายวันเขาก็ค้นพบว่าญาณศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเมื่อเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์หากไม่มีอาคมยับยั้งอันทรงพลังอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถหนีจากการสอดแนมของเจียงอี้ได้เลยผู้อาวุโสผู้มีหน่วยสอดแนมทางซ้ายห่างไป 20,000 กิโลเมตรที่รู้ตัวและกำลังเตรียมตัวหนีเขากำลังหนีกลับไปทางซ้ายผู้อาวุโสปู้ ผู้อาวุโสตู้เพิ่งบินผ่านตรงนั้นไปมีผู้ที่ครอบครองสมบัติพิเศษซึ่งทำให้เขาเหมือนก้อนหินมีคนอยู่ในหินก้อนนั้นผู้อาวุโสปู้รีบพาผู้อาวุโสชิงรึเปลี่ยนทิศไปทางขวาเลยมี3คนกำลังหนีผู้อาวุโสปู้ ให้พี่เทาเทียนระวังตัวด้วยหน่วยสอดแนมที่น่าเกรงขามอยู่ตรงหน้าเขาผู้อาวุโสปู้ เจียงอี้ตะโกนออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ผู้อาวุโสปู้ใช้ป้ายข้อความส่งข้อความต่อไปยังทุกคนและควบคุมการต่อสู้จากระยะไกลและจากที่ไกลๆก็มีคลื่นกระทบอย่างต่อเนื่องและมีเสียงสะท้อนออกมา เห็นได้ชัดว่าการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วและพวกเขายังได้ยินเสียงกรีดร้องขึ้นมาในบางครั้งผู้อาวุโสปู้มองไปที่เจียงอี้ที่กำลังหลับตาอย่างประหลาดใจอยู่เงียบๆเด็กคนนี้น่าทึ่งเกินไป ไม่เพียงแต่เขาจะมีเปลวเพลิงอัศนีที่น่าสยดสยองแต่เขายังสามารถสร้างภาพวาดสวรรค์ได้และตอนนี้เขายังมีความสามารถเร้นลับเช่นนี้อีกเขาเพิ่งจะอายุเพียง20ต้นๆเท่านั้น แล้วเขาจะโตมากขึ้นเพียงใดเมื่อเขาอายุ50ปี80ปีหรือ200ปี30 นาทีต่อมาเจียงอี้ก็ลืมตาขึ้นมาและลุกขึ้นยืนเขายิ้มและกล่าวว่าผู้อาวุโสผู้คนของสมาคมการค้าของท่านทุกคนล้วนแต่มีกำลังรบที่น่าเกรงขามนักหน่วยสอดแนมทั้งหมดถูกสังหารหรือไม่ก็ถูกจับกุมหมดแล้ว ตระกูลเหลยตระกูลลู่และตระกูลหนานกงได้ส่งหน่วยสอดแนมมาอย่างที่คิดไว้จริงๆยังมีของตระกูลหวงฝูด้วยแต่พวกเขาทั้งหมดก็ถูกจับไว้และไม่ถูกสังหารเป็นเพราะความสามารถของนายน้อยที่น่าทึ่งเกินไปขอรับ ผู้อาวุโสปู้ยักหน้าและรู้สึกโล่งใจเฟิงปู้ชีได้ห้ามไม่ให้พวกเขาสังหารหน่วยสอดแนมจากสามตระกูลหลักเพราะแม้ว่าซือถูอีเซี่ยวจะสั่งการลงมาแล้ว แต่ทั้งสามตระกูลหลักก็จะยังจดจำความไม่พอใจต่อสมาคมการค้าวิหกมรกตไว้อยู่ดีและมันจะทำให้ชีวิตของพวกเขาลำบากมากในเมืองเทพประธานพื้นผิวดินสั่นสะเทือนขณะที่คนทั้ง30คนค่อยๆพากันกลับมา หลายคนแบกหน่วยสอดแนมไว้ในมือและหน่วยสอดแนมทั้งหมดก็มีสีหน้าสลดใจและมีสายตาที่สับสนเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาถูกพบได้อย่างไรกลับกันเถอะ เสื้อคลุมเงาวายุปรากฏขึ้นที่หลังของเจียงอี้ขณะที่มันเรืองรองด้วยแสงสีเขียวเข้มเจียงอี้ยืนขึ้นมาและพุ่งไปราวกับมังกรที่ดุร้ายส่วนคนที่เหลือก็ตามหลังเขาไปทันที หวงฝูเทาเทียนแบกหน่วยสอดแนมไว้คนหนึ่งและหลังจากที่เขาตามเจียงอี้ทันเขาก็พึมพำด้วยความไม่พอใจน่าเบื่อหน่วยสอดแนมเหล่านี้อ่อนแอเกินไปข้ายังไม่ได้ไล่เตะใครเลยฮ่าฮ่าฮ่า เจียงอี้หัวเราะอย่างเต็มที่และพูดว่าพี่ใหญ่หวงฝูเมื่อเราไปถึงเกาะจอมันมันจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และเจ้าจะได้สู้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็ระวังตัวด้วยมียอดฝีมือมากมายอยู่ในเกาะจอมมาร ข้าไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไม่ต้องห่วงข้ารู้ขีดจำกัดตัวเองดีหวงฝูเทาเทียนสายมือทันใดนั้นเขาก็ส่งข้อความว่าเจียงอี้อันที่จริงแล้วข้ามีความสามารถพิเศษที่ไม่เคยปล่อยออกมาก่อน เมื่อเราอยู่ที่เกาะจอมารแล้วข้าจะให้เจ้าได้เปิดหูเปิดตาฮือพวกขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดปกติจะไม่สามารถสังหารข้าได้ครั้งนี้ข้าจะสังหารจนกว่าข้าจะพอใจเลยเจ้านี้มันบ้าคลั่งจริงๆหนุ่มคลั่งสงครามเจียงอี้มองไปยังดวงตาที่ลุกโชนของหวงฝูเทาเทียนและส่ายหัวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่นหวงฝูเทาเทียนชอบสงครามเกินไปแต่หากเขาไม่ได้เป็นคนเช่นนี้ เขาจะบรรลุขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดตั้งแต่ยังเยาว์วัยขนาดนี้ได้อย่างไร เจียงอี้มีประสบการณ์การต่อสู้นับไม่ถ้วนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและเขารู้ดีว่านักสู้จะก้าวหน้าได้ง่ายๆเมื่ออยู่ในการสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงความเป็นความตาย ผู้ที่ไม่กล้าเสี่ยงชีวิตและไม่เตรียมใจที่จะตายก็จะไม่มีวันได้เป็นยอดฝีมือเลยตลอดชีวิตทุกคนเร็วมากและพวกเขาใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงก็ตามเรือลิขิตสวรรค์ทันแล้ว และหน่วยสอดแนมกว่า10 คนก็ถูกส่งต่อไปยังเฟิงปู้ชี พวกเขานั้นรู้ว่าเฟิงปู้ชีจะไม่สังหารหน่วยสอดแนมเหล่านี้และอย่างมากที่สุดก็เพียงแค่จะกักขังพวกเขาและปล่อยพวกเขาไปเงียบๆในภายหลัง พวกเขารู้ดีว่าสมาคมการค้าวิหกมรกตยังต้องหาเลี้ยงชีพในเมืองเทพประธานต่อไป หลังจากที่พวกเขากลับมาเจียงอี้ก็ใช้ยานศักดิ์สิทธิ์สำรวจแถวแถวนั้น และหลังจากที่มั่นใจแล้วว่าไม่มีหน่วยสอดแนมแล้ว เขาก็หลับตาพักผ่อนด้วยความเหนื่อยล้าการสอดแนมอย่างต่อเนื่องทำให้พลังดวงจิตของเขาเหน็ดเหนื่อยมาก เมื่อหวงฝูเทาเทียนเห็นเช่นนี้ เขาก็รีบให้เจียงอี้ไปพักก่อนครึ่งวัน และหลังจากนั้นเขาก็ส่งข้อความให้เฟิงปู้ชีส่งคนออกไปยืนเฝ้าขณะที่เขาคอยขยายสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปมองรอบๆการเดินทางเป็นไปอย่างสงบสุขและหลังจากที่พักผ่อนได้ครึ่งวัน เจียงอี้ก็กลับมาทำหน้าที่สอดแนมและลบเลี่ยงกองโจรตลอดทาง พวกเขาหลีกเลี่ยงเรือลิขิตสวรรค์ต่างๆและมุ่งหน้าไปยังทะเลเทพประธาน 4 วันต่อมาเมื่อเรือลิขิตสวรรค์มาถึงทะเลเทพประธานแล้ว เจียงอี้ก็ถอนหายใจไม่ได้เมื่อเขาสำรวจพื้นที่ทะเลอันกว้างใหญ่ย้อนไปในตอนนั้นที่เขานำเฉียนว่านก้วนและคนอื่นๆเดินทางไปยังเกาะเทพประธานจากเมืองมังกรอินทนิน ทุกคนรู้สึกกระสับกระส่ายและรู้สึกว่าอนาคตช่างมืดมน วันนี้เขากลับมายังทะเลเทพประทานแล้ว แต่กลับมาพร้อมกับขอบเขตเทียนจุนนับหมื่นและยังมีขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดอีกนับร้อยและกำลังจะมาจัดการกองโจรที่ทรงพลัง เจียงอี้ถอนหายใจดังขึ้นเมื่อเขานึกถึงเรื่องที่เขากลัวว่าโถงวรยุทธ์จะส่งยอดฝีมือขอบเขตเทียนจุนมายังทวีปเทียนชิง เขาพาทุกคนละทิ้งบ้านของตนมาและหนีมาด้วยความหวาดกลัว หากเขานำขอบเขตเทียนจุนนับหมื่นเหล่านี้กลับไปยังทวีปเทียนชิง เฉียนกุ้ย จ้านอีหมิงและคนอื่นๆจะมีปฏิกิริยาเช่นไรกันนะ แน่นอนว่า นี่มันเป็นแค่ความคิดของเขา เพราะเหล่าขอบเขตเทียนจุนเหล่านี้ไม่ใช่คนของเขา และมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะตามเจียงอี้ออกจากเกาะแห่งบาป ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเขาจะนำคนหมื่นคนออกจากเกาะแห่งบาป พวกเขาก็จะต้องถูกกำจัดโดยเก้าตระกูลจักรพรรดิแน่นอน ข้าจะได้กลับทวีปจักรพรรดิบูรพาอย่างมีเกียรติได้ตอนไหนกัน ข้าจะกลับไปยังทวีปเทียนชิงได้เมื่อใดกัน ข้าสงสัยจังว่าลุงเฉียนกุ้ย ลุงจ้านอีหมิง ท่านปู่ สุยโย่หลานและคนอื่นๆจะเป็นเช่นไรบ้าง เจียงอี้ถอนหายใจออกมาราวกับว่าการเดินทางของเขานั้นยังยาวไกลนัก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ